ร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่เกินน้ำตาแต่มันไม่ได้ประไป ไปแค่เฮ้ยเฮ้ยสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสิแล้วจะเริ่มต้นใหม่พอเหอะเอาไปพอเหอะเอาไปอย่าเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็ทนไปพอแห้ง Let's go.
ขึ้นจอใหญ่ไม่ได้นะครับผมจอ18เมตรไม่ได้ อันนี้ขึ้นจอ10เมตรนะครับ ต้องเห็นใจนะครับผมชาวหนังกลางแปลงนะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับผมพายุเข้า มามีแต่ลมนะ
สายย่อสายย่ออยู่ตรงไหนลุกขึ้นเลยเด้อ สวัสดีฝั่งนอกกำแพงด้วยนะคะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม
จอเล็กนะครับจอเล็ก
One two three โยกเบาๆกับพวกเราไทยรถแห่ในช่วงแรกๆแล้วกันนะคะ
เอาจอขนาดนี้นะครับผม <laughs> เล็กๆขึ้นจอใหญ่ไม่ได้ วันนี้มาจัดเต็มนะครับว่าจะลงจอ18แต่ก็ อากาศไม่เป็นใจนะครับลมแรงมากเลยนะ
เลิศรบดีนะแข็งโซดาเพราะอารมณ์พัน เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมา
เอาขึ้นจอ10เมตรนะครับ
กินห่างไกลแต่เพื่อนถูกใจกันนะจ๊ะอย่าเกรงใจขอให้กลาน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อ
เล็กๆ เห็นใจนะครับผมเห็นใจวันนี้
น้ำอภันเดือฟันอภรอ่อนลงชมดาวดวงเด่นบางดวงรุมเรามาเล่ามาลองสมใจ อารมณ์ในรถแอลกอฮอล์ก็เลยยังเมาไม่พอและนอนหาพอเราดี ผักสุนทรผู้ทิศบุราอยากยืนอยากออกและคนอื่น ลดเป็นตัวยิ่งสนุกไม่ร้ายแดดต้องลมแล้วมันนั่งชนแก้วลิ้มเพราะไม่มีบลันดีสีทองก็
จอเล็กๆ <laughs> นี่ดูข้างหลังครับ
ชมจา นักร้องดนตรี
ลมแรงมากครับ คืนนี้ลมแรงมาก ลมแรงจริงๆ จอขนาดนี้นะครับผม ผมด้านหลังฮะไปชมด้านหลัง กำลังมัดจออยู่นะครับผม10 เมตรนะครับ จอใหญ่ไม่ได้18 เมตรไม่ได้นะครับ เห็นใจนะครับผม กำลังมัดอยู่นะครับ จะไปดูข้างหน้านะครับ แค่นี้นะครับผม จอ10 เมตร ได้แค่นี้นะครับผมจอ10 เมตร สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ